มันอยู่ใน หลุมยามอสนี่อุ้ยงามแท้ สวยงามมาก งามอยู่ด้วยเนาะ อืม เอาสองดอกนี่ก่อน อยู่จ้ะ แหละโทรหาน่ะฉันเกือบเต็มถังแล้วแม่ เกือบเหยียบเห็ดพี่น้อง เห็ดดอก มันอยู่ใน หลุมยามอสนี่อุ้ยงามแท้ ดูยังอ่อนเลยพี่น้องจ้ะ สวยงามมาก นี่อีกดอก หมานแต่เห็ดตอนนี้พี่น้องเอ้ย งามเยอะอันนี้ นู้นอีกสองดอก โอ้โอ้ ตกหลุมตกบ่อพี่น้องเอ้ย เอาได้บ่ อือ ใบสน งามอยู่ด้วยเนาะ แต่ดอกนู่นแหละ จะเอาได้ไหม อืม ดอกนี้สุแล้วจ้ะ เอาได้ดอกเล็ก ดอกนู่นก็คงจะแก่แล้ว นู่นจะเต็มไปหมดมีแต่เห็ด เอาสองดอกนี้ก่อน อุ้ยงามอยู่พี่น้องจ้ะถึงจะใหญ่แต่ก็งาม นี่จ้ะ แก่หรือยังเอ่ย เอาได้ไหม อันนี้เอาได้จ้ะ อือหือ เอาแล้วพี่น้องเอ๋ย บ้านเองพุกว่านี้ยังเอาเนาะ เสียดาย ฝนมันทิ้งช่วงนั้น สามดอก อืม ชนขากล้อง สี่ดอกจ้า ดอนนี้หกดอก เจ็ดดอก นี่จ้า นี่จ้า เอาได้อยู่จ้ะ เกือบเหยียบ อืม โผล่มาใต้ดินนี่ นี่ดอกนะ เจอเบอร์รี่ก็เก็บเบอร์รี่ไปก่อนจ้ะ นู่นค่ะมีพอให้เก็บอยู่ อุ๊ย ผึ้งตอด โอ้ย แม่จะโว้ยพระเอกกลับมาหาแล้วจ้ะ ซาก็มาระยะปะปะ ฉันว่าฉันเดินอ้อมเขาเลย
Oikein taas
<laughs> ไม่ละเกตแต้วนะอัมปรีเกือบเต็มถัง หลอกยายสนทุกทีนั่นแหละโทรหาน่ะฉันเกือบเต็มถังแล้วแม่ยายสนขยึกเอาขยึกเอาที่ไหนได้ แกหลอกให้เราขยึก
Onko sulla yhtään?
ปะหัน
Häh?
Sama verran varmaan tai enemmän kuin sinä.
On tuossa
โยแกบอกตรงนี้เยอะอยู่ตัวนี่ ช่วยกันตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองพี่น้องเอ๋ย เขาเรียกว่าใช้ลูกขยันเนาะ เก็บเบอร์รี่เก็บเห็ดหลังเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เขาเรียกว่าวันหนึ่งทำกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้นี่ แม่ ตื่นแต่หกโมงมาปั่นนี่ ช่วงมันได้กระตังเนาะพี่น้องเนาะ เอาตังก่อนเอาตังก่อน หิมะตกข่อยนอนครึ้งโป่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะเด้อ บอกว่าพรุ่งนี้มาลื่นฝนจะเทใหญ่นี่ ลุ้นอยู่นี่ ลุ้นเห็ดผึ้งจ้ะ อุ้ยดอนนุ่นกับงามดกอยู่ มองไปดำเหมี่ยงอยู่ ไปคลิปที่แล้ว ได้คนละครึ่งถัง ฝากเขาชมด้วยเด้อจ้ะเด้อ ได้เฮ็ดหลายกว่าเบอร์รี่จ้ะ เลยแฉลบมาป่าเก่าอีกเหมือนเดิม ป่าสองกิโลเมตรนั่นแหละ <laughs> มันเดินยังไม่ทั่วจ้ะสงสัยตรงไหนที่ว่าเรายังไม่เดินก็มาหาเอา มาตัดเอาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่ไม่ทิ้งกัน ถ้าไปอีแนวนี่ไม่ไปเร็วเด้อพี่น้องเด้อเด้อตาลาย จะไปดอนนี่จ้ะ พอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บตามก้น ตัวเองน่ะ ตอนมันเยอะๆก็สวยเอาลูกซุกไปก่อน ลูกดิบก็ทิ้งไว้ก็มาเล็มมา มาเอาทีหลังนี่ มุดเฟรมไปทางนู้นได้เกือบเต็มป่องนี่พี่น้องจ้ะ งามอยู่จ้ะ ดูเห็ดมันอยู่ไหน งามๆเลยจ้ะ ดอกอ่อนๆเลย ใบไม้ก็เริ่มเหลืองเริ่มร่วงแล้วจ้ะ เดี๋ยวเล็มเอาตรงนี้จนเด้อ ยายเข้าป่าดงดิบไปแล้วพี่น้องเอ้ยอุ้ยเห็ดตรงนู้นดอกตุ้มๆเลยเดี๋ยวค่อยไปเอา เอาเบอร์รี่ก่อน เดี๋ยวงานเข่าเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยนี่กระตุ้ม มันซ้อนเพชร อุ้ยก่อนนี่ไหม แตกเมดแหละ งามงาม เหลืองบนไข่เลย มันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อ อันนั้นจะเป็นพันธุ์ ห้าไปโหลกไข่เลยจ้ะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง นู้นพาไปเอาดอกนู้น สองดอกจ้ะ มองมาเห็นดอกเดียว นี่อีกดอก งามเลยจ้ะ นู้นอีกดอกนู้นอีกดอกหนึ่งจุ่มๆนู่น ยาวเลยยายสนแกเนี่ย ไปป่าที่แล้วก็ได้เฮ็ดหลายกว่าเบอรี่ ดีงานไม่เข้า อ้อๆเลยจ้ะ ดอกนี่เป็นไงเอ่ย กินได้อยู่จ้ะ ขาตันเปี้ยอยู่ เอาเบอร์รี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ งานเข่านี่ ยุงเอ้ย หนีไม่ทันได้เอง มัวแต่เก็บเห็ดเดี๋ยวหนีไม่ทันเนาะ ไปทำงานพ่อเสาร์อาทิตย์ยังไงฝนจะตกออกป่าไม่ได้พี่น้องเอ้ย ทำไมมันไม่ตกวันทำงาน เลือกตกแท้ๆ <laughs> จะเข้าป่าหาเห็ดอย่างเดียวเลยแหละ บอกเขา เก็บเบอร์รี่ให้ครึ่งคุถัง ขอรถเข้ามามาคนเดียว ค่าน้ำมันรถเขา เก็บไปให้เขากินพี่น้องเอาไปแช่ฟิตไว้กินเอง ได้อยู่ นี่นะถึงบอกว่าหาเก็บเดนตัวเอง ตอนมันสุกใหม่ๆมันเอาไปไม่ได้มันดิบ อุ้ยหลายเนอะ เจ็บแยงตาพี่น้อง โอ้ มาเก็บน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยเด้อจ้ะเด้อ จะเป็นกำลังใจให้สองตายายจ้ะ ลูกสวยๆจ้ะ ใครจะอดได้เนาะพี่น้อง งามจ้ะ โอ้โห หลายดอกด้วย เอาไปหนึ่งพี่น้อง มันเหี่ยวฝนไม่ตกเนี่ยดีแหละ มันจะได้ไม่กรอบใส่ถุงหูหิวไปนี่ เขาทางแล้วพี่น้องเอ้ย สี่ดอกนะตรงนี้ อยู่ตรงกระป๋องเหยียบเละเลยโอ้ เสียดายแท้ เหยียบเกาะฮักเมิด <laughs> คุณตาก็ขยันขยันพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์คืนออเดอร์เข้าไป ขัดเขาไม่ได้ก็มาหาให้เขาอีก สงสารคนแก่เขาบอกว่าเขาหาแล้วเขาหาไม่มีเธอไปหาให้หน่อย ลังเท่าไรฉันก็จะเอา ก็เลยพากันมาแต่ก็ไม่ใจดำปานนั่นหรอกจ้ะก็จะเอาราคาปกตินั่นแหละ เคยขายลังละห้าสิบก็ห้าสิบอยู่ดี กิโลละสิบยูโรเมื่อปีที่แล้วเราขาย สิบเอ็ดยูโรเด้อมันหายากกว่านี้จ้ะ เมื่อปีที่แล้ว
Kato nyt ammattilainen.
แกบอกว่ามืออาชีพจ้ะ ใช่แล้วยายสวนยังตักแบบแกไม่ได้เลยต้องข้อแข็งนะจ๊ะเด้อ แมคโฮตอนนี้ต้องข้อแข็ง ข้อไม่แข็งตักไม่ได้ค่ะ มันกินหัวไหล่ยายสวนเคยลองแล้ว Minä en osaa käyttää tämä koneen vaikea. Pertti osaan hyvin. Se osaa hyvin. Kato. Hän sanoi ammattilainen. แกบอกมืออาชีพ คนไหนไม่อดทนไม่ได้เบอร์รี่เด้อพี่น้องเด้อ มันเหนื่อยอยู่นะ เหมือนที่น้องพิมพ์คอมเมนต์มานั่นแหละ บางคนก็มาอีก บางคนก็ไม่มาอีกเลย บางคนก็ได้ บางคนก็ขาดทุน บางคนก็ได้แต่ทุน ยิ่งคนหาป่าไม่เป็นเนี่ยโอ้ยแล้วใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ สังเกตป่าไม่เป็นเนี่ย กลัวหมีซะหน่อยแต่อยู่ตลอดทาง ไม่ได้มากไม้จ้อย ถึงบอกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเขาว่าป่าเงินแสนก็ได้ ถามว่าพวกยายได้ไหม มันได้อยู่ บางวันน่ะ เจอฟุกฟุกเห็นไหมที่ว่าคลิปที่ผ่านๆมาน่ะ วันละสองหมื่นก็ได้ บางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ บางวันก็หมื่นกว่าบาท สองคนเด้ไม่ใช่คนเดียวพี่น้อง แต่สรุปแล้วเงินเราไปไหนหมด เงาตามตัวจ้ะ ใช้อยู่ที่นี่ บ้านเรา บะหมี่กึ่งห่อละเจ็ดบาท อยู่นี่ห่อละสามสิบเด้อพี่น้องเด้อ ถึงบอกว่าเงาตามตัว ของมันแพงค่ะอยู่ที่นี่ มาเรียนเดนคุณตาแหละ ยายสนไม่ไว้ใจคุณตา ดอนไหนที่คุณตาเคยเก็บก็มาดอนนั่น แม่ครูแกตักหมกเกี้ยงดอกจ้ะ
Sitten kun saat täyteen, niin sano sitten lähetään.
โอ้ยตรงนี้เต็มเลยป้าป่าไอ้กับป้าเหรอยอน
Missä?
ตัวสมิหุนตะกัน
No kerran. Minä sen
เกระเกระ บอกข้างหลังมันเยอะแยะเลย
kerran.
ประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ เล็มตามเดนคุณตา ตอนต้นฤดูคุณตามาเก็บแล้วรอบหนึ่ง ยาวจ้ะยาว ยาวไปยาวไป เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วจ้ะ คนละครึ่งถังมันก็ได้แล้วถังหนึ่ง อาศัย มาเก็บเห็ดด้วย แล้วก็เบอร์รี่จากคลิปที่แล้วด้วย ผสมกัน เก็บไปก่อนเกินออเดอร์เพราะว่าเอาไปกินเองด้วยจ้ะ คุณตาบอกว่า ตักอีกห้าถังเด้อให้ฉันกิน ยายสวนบอกว่าฉันจะเอาถังละเจ็ดสิบยูโรจ่ายมาเลยเด้อ <laughs> ได้อยู่จ้ะ ยายสวนถามว่าถือถังไปเด้อฉันจะไปเก็บเห็ดไปเก็บเบอร์รี่ให้ด้วย เพราะว่าเทยายสนเทใส่ถังแกแล้วแกถามว่า รถเราอยู่ไหนยายสนถึงบอกว่าแก เดินหมุนไปหมุนมาแบบนี้แกไม่มอง
Mikä se toi tänne antaa?
ตัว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 ละเอ้าตัวแม่แม่เนี่ยตัว
Ei täällä on mitään.
Joo, vie vaan auton.
Marjojakaan.
Vie vaan auton. Mä menen rinteessä sitten mä kerään sieniä ja mustikka. Minä tiedän missä on iso.
Mikäs tämä?
Tuolla on kivi ja sitten mene tuolla laske mökki ja sitten näkee tie. Sitten mene kato aurinkoon. Tuolla aurinko päin. บอกว่าเดินไปทางตะวันนู่นตา แกเดินหมุนไปหมุนมาแกหลงแล้วจ้ะ ห่วงคุณตาแต่แกเจอถนนแล้วจ้ะถนนในป่าที่ว่ารถเขามาตัดไม้น่ะแกเจอแล้วไปแล้วทางนู้นนะมันจะเป็นในทางแค่พอเงาเงาให้เราเห็น เพราะว่ามันหลายปีแล้ว มันก็เริ่มทึบป่ามันเริ่มทึบแกก็มองไม่ชัดนั่นแหละยายสนนึงบอกว่าไปตรงนู้นจะเห็นถนนเห็นแล้วจ้ะ ไปป่าเห็ดเหลืองเถอะพี่น้อง ว่าเขาเก็บหมดยัง ธรรมชาติในป่าก็งามงามเด้อ พี่น้องบางคนบางท่านก็บอกยายถ่ายธรรมชาติในป่ามาให้ดูด้วย อันนี้เป็นมอสอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะเด้อ สวยงาม อันนี้พวกกวางเขากินเด้อจ้ะเด้อเนี่ย ดูมันแห้งขนาดไหน มันแล้งหลายวันกรอบหมดจ้ะเห็นกรอบๆอย่างนี้ มันไม่ตายเลยจ้ะ เขาแห้งกรอบอย่างกันนี้ พอฝนตกมาเขาก็ฟื้นตัวเขาก็เกิดของเขามาเองยายสนก็แปลกใจเหมือนกัน เขาไม่ตายจ้ะแห้งกรอบเลย มันเป็นธรรมชาติของเขานะจ๊ะ เป้าหมายทางนู้นเด้อ อืออุ้ย ไม้เกาะแขน นี่อีกดอกจ้ะ ป่านี่มันยังชุ่มอยู่มันชุ่มไอ้มอสเนี่ยเห็นไหมมอสอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง ธรรมชาติสวยงามจ้ะ วันนั้นมาเก็บถึงตรงนี้ แล้วก็กลับบ้านไป มันจะเหลือให้เราเก็บไหมเนี่ยเพราะว่าวันนั้นมาเจอคนฟินคนหนึ่งเข้ามา จะเหลือให้เราเก็บบ่